สวัสดีครับ วันนี้มาชมเหรียญเสมา19นะครับเสมาปี2519หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างอำเภอวังน้อยจังหวัด อยุธยานะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นสุดท้าย ที่ออกที่วัดบ้านช้างนะครับ เหรียญนี้สวยนะครับเหรียญนี้สวยสภาพสวย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็จะเจอเหรียญสภาพไม่ใช้ ออกมาในตลาดเยอะนะครับ ก็คือถ้าเก็บทันผมก็จะเก็บนะครับ มันก็จะมีคนเก็บเยอะนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับเหรียญประสบการณ์พอ ก็ได้ยินเยอะอยู่นะครับได้ยินเยอะอยู่ นะครับ ก็มีหลายคนที่มีประสบการณ์ทั้งของมีคมทั้ง อาวุธปืนนะครับอันนี้ก็คือผมก็ไม่เคยเจอกับตัวเองนะครับอันนี้ก็คือเป็น เรื่องที่คนอื่นเขาเจอกันนะครับก็ได้ยินมาพอสมควรรุ่นนี้ พระหลวงพ่อก็ดีทุกรุ่นนะครับดีทุกรุ่นแล้วแต่ใครจะมีประสบการณ์กับรุ่นไหน นะครับอย่างตัวผมเนี่ยผมก็ใช้ทั้งสองอย่างทั้งเหรียญทั้งเนื้อผง นะครับของหลวงพ่อออด นะครับก็ใช้ติดตัวก็แคล้วคลาดมาตลอดนะครับ วันนี้ก็แคล้วคลาดอีกนะครับรถก็เกือบชน ในอยุธยานะครับเกือบชนกันก็หวุดหวิด ก็คิดว่าโดนแล้วนะครับแต่ก็พลาดก็แคล้วคลาดจนได้นะครับ ก็ไม่ได้ยินเสียงโครมนะครับ อันนี้ก็ผมก็เชื่อว่าบารมีหลวงพ่อเนี่ยช่วยไว้หลายหลายหลายครั้งแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยอยู่หลังพวงมาลัยตลอด ขับรถตลอดนะครับอันนี้ดูสภาพล้อแสงสวยนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมกัน แล้วก็จะมาทบทวนนะครับทบทวนเอามาชี้ให้ดูตำหนิ เหรียญเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้มีเก๊เยอะนะครับเหรียญรุ่นนี้มีเก๊เยอะ ผมก็จะมาบอกคร่าวๆนะครับ ไม่กลัวเหรียญเก๊นะครับถ้าเราดูแท้เป็นเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวเหรียญเก๊นะครับทำมายังไงก็ไม่เหมือนครับ ทำมายังไงก็ไม่เหมือนถ้าเรามีเหรียญแท้ ถ้าเรามีเหรียญแท้ในมือเราดูเป็นว่าการดูเหรียญแท้เป็นยังไงเนี่ย ถ้าเหรียญเก๊มาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับจะทำรุ่นไหนมาก็ยังไงก็กินเราไม่ได้ นะครับหลักๆที่จะดูเหรียญแท้ก็คือเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะดูตรงเนี้ย รูเนี่ยรูหูเหรียญเนี่ยรูมันจะไม่ค่อยบานเบอะนะครับ รูจะพอดีเวลาใส่ห่วงเข้าไปก็จะฟิตๆหน่อยเดี๋ยวจะลองส่องให้ดู นะครับ แล้วก็คอเหรียญเนี่ยจะอ้วนๆนะครับก็คือตัดลงมาค่อนข้างจะได้อวบๆอ้วนๆหน่อย ถ้าเป็นเหรียญเก๊มันจะแป้วๆผอมๆนะครับผมเคยทำเหรียญเปรียบเทียบเหรียญเก๊แท้ไว้แล้วนะครับแล้วก็ จุดฟันธงอีกจุดหนึ่งของเหรียญปี19นี้เสมา19ก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีบ่า นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ กระหนกฝั่งเนี้ยฝั่งไหล่ขวาของหลวงพ่อเนี่ย คือถ้าเหรียญแท้เนี่ยมันจะขึ้นสวยงามนะครับมีก้าน มีเส้นของก้านอยู่ริมๆเนี่ยถ้าเป็นของเก๊เนี่ยมันจะโดนตัดกินเนื้อแล้ว กระหนกเนี่ย ส่วนปลายมันจะหายไปมันจะมีแค่ก้านนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆก็จะจำได้ นะครับแล้วก็ดูโลหะดูใบหน้าหลวงพ่อความคมชัดลึกนะครับหลักๆในการดูเหรียญ แต่อันนี้ที่ผมจะพูดก็คือเรื่องตำหนินะครับ ตำหนิจุดฟันธง บางทีเราจะดูยังไงให้แบบว่าฟันธงได้ว่าเหรียญเนี้ยแท้นะครับ เนี่ยครับถ้าดูข้างหลังเนี่ยคออ้วนๆคอเหรียญตรงนี้ก็จะมีครีบเวลาเจาะมาเนี่ยมีครีบปลิ้นมาข้างหลังเนี่ยปลิ้นสูงนะครับตัวเนี้ยปลิ้นสูงถ้าพระไม่ใช้เนี่ยจะสภาพสวย แล้วก็มุมโค้งตรงเนี้ยจะมีรอยมีครีบแล้วก็มีรอยพับอยู่ มุมนี้ก็จะย่นๆตรงข้างล่างนี่ก็เป็นรอยจิกนะครับเหมือนเครื่องมือจิกอะ ตรงนี้เป็นรอยเส้นๆของเก๊ก็มีนะครับเส้นๆตรงนี้แต่ว่ามันจะไม่ใช่คมชัดลึกขนาดนี้ ก็เหมือนเหรียญถอดแบบนะครับ อันนี้เหรียญแท้เนี่ยอันเนี้ย ปี19สภาพยังสวยเลยครับเนี่ยล้อแสงดู อันนี้ข้างหลังก็เหมือนเดิมยันสามหลวงพ่อนะครับ ครับยันสามก็คือหัวใจพระรัตนตรัย อิสวาสุนะครับอิสวาสุยันสามของหลวงพ่อนะครับหัวใจพระรัตนตรัย ยันใบพัดหรือยันสามนะครับบางคนก็เรียกยันไตรรัตนะนะครับ ในการสร้างศาลาวัดบ้านช้างปี 2519 ครับเหรียญเสมาอันนี้ เหรียญเดิมๆนะครับอันนี้เหรียญเดิมๆเดิมๆยังไม่ผ่านการใช้เลยแต่ว่าอาจจะเก็บไม่ดีหน่อยเพราะว่าส่วนบนเนี่ยจะมีรอยคราบดำๆส่วนบนเนี่ยจะมีรอยคราบดำๆถ้าเป็นเนื้อดินของพระกรุโบราณก็เขาก็เรียก ลารักนะครับเนี่ยดำๆเนี่ย มันล้างออกได้นะครับถ้าคนมีฝีมือก็ล้างออกสวย อันนี้เป็นเหรียญเดิมๆผมได้มาผมก็ไม่ล้างนะครับเพราะผมไม่มีฝีมือในการล้าง ผมไม่มีฝีมือในการล้างเหรียญนะครับก็คือเดิมๆมายังไงก็อย่างนั้น ก็คือส่วนข้างล่างลงมาเนี่ยสวยหมดเลยเป็นผ้าผิวเดิมๆเนี่ยจะมีคราบตรงเนี้ย ดูแล้วเป็นคราบนะครับเป็นคราบ เกิดจากก็คงจะเก็บรักษาไม่ดีแต่ว่าเหรียญนี้ยังไม่เคยใช้ เนี่ยสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ ฝึกดูเหรียญแท้นะครับ เนี่ยครับคอเขาจะอ้วนๆ ถ้าเป็นเหรียญเก๊เนี่ยคอก็จะผอมๆแป้วๆโค้งเข้าไป ดูฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยครับฝั่งซ้ายมือเราเนี่ย ตรงที่ตัดลงมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะตัดตรงๆทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พอมันไม่แป้วเข้าไปปุ๊บเนี่ยคอก็จะทำให้อ้วนๆแล้วก็รูเนี่ยพอใส่ห่วงเข้าไปเนี่ยมันก็จะแบบ ถ้าเป็นของเกมจะรูใหญ่รูบานนะครับ เนี่ยของแท้ก็รูประมาณนี้แหละครับถ้าใส่ห่วงเข้าไปก็ฟิตๆหน่อย เนี่ยครับคราบดำๆถ้าเป็นเนื้อดินโบราณพระ400-500 ปีก็เขาเรียกลารักนะครับอันนี้ก็ เกิดจากอะไรไม่รู้แต่ว่าผมมองแล้วว่าล้างออกได้เป็นแค่ส่วนบนนิดหน่อยนะครับ อันนี้ล้างออกได้ แล้วก็ตรงนี้บ่า ตรงนี้มีบ่านะครับ ตรงนั้นจะมีมุม taper อยู่ นะครับตัวนี้เป็นบ่า เหรียญเก๊เขาจะตัดลงไปตรงๆเลยนะครับเหรียญเก๊ตัดลงไปตรงๆอันนี้เหรียญแท้จะมีบ่าตรงนี้ทุกเหรียญนะครับทุกเหรียญ แล้วก็กระหนกตรงนี้ <coughs> ตรงไหล่ขวาของหลวงพ่อ นะครับกระหนกต้องอยู่ครบนะครับส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับ เหรียญแท้ยังไม่เคยเห็นโดนกินเนื้อเลยนะครับ สังเกตไหมครับกระหนกเนี่ยมันจะมีก้าน แล้วก็มีเส้นวาดนะครับเป็นพระเป็น คือกระหนกอ่ะ กระหนกอ่ะมันก็เหมือนปีกนกอ่ะ ตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็นของเก๊เนี่ย มันจะเห็นแค่ก้านนะครับ ของเก๊เนี่ยจะเห็นแค่ก้าน ที่เป็นเส้นตรงๆมาตรงเนี่ยตรงไหล่ขวาหลวงพ่อพอดีเนี่ย แต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยเป็นแบบนี้เลย นะครับมีก้านมีเส้นวาด นะครับเส้นวาดเหมือนปีกนกเหมือนปีกนกเหมือนใบไม้ก็คือกระหนกนั่นแหละครับกระหนกนั่นแหละ อันนี้ก็คือเหรียญแท้ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวดูหน้าหลวงพ่อหน่อย เนี่ยครับพระสภาพเดิมๆจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยสภาพเดิมๆผิวเดิมๆเวลาส่องชัดๆอย่างเงี้ยมันก็จะ ส่องดูยากหน่อยนะครับ แต่พระเนี่ยเราดูประมาณนี้ก็เราก็ได้ผิวเดิมๆเนี่ยยังแวววับอยู่เลยล้อแสงสวย นี่สภาพสวยนะครับ ต้องเห็นกับตาจริงๆนะครับ แต่เราก็ดูตำหนิไปนะครับ เนี่ยตรงรูเนี่ยตรงรูเจาะเขาจะมีครีบนะครับ แล้วก็ดูคอนะครับคออ้วนๆ แล้วก็มุมเนี้ยมุมฝั่งขวามือผมเนี่ย ตรงนั้นมันจะมีครีบปลิ้นขึ้นมาแล้วก็มันก็จะมีรอยพับลงไป ส่วนใหญ่เห็นนะครับตรงนี้เห็น เลี่ยมปิดมุมไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมองเห็นก็คือวิธีการดูบางครั้งก็ไม่ต้องส่องนะครับถ้าคนสายตาดี สายตาดีก็ดูตำหนิเหล่านี้ได้เลยตรงนี้ก็จะย่นๆหน่อยมุมเนี้ยนะครับ มาดูรอยจิก มาดูรอยจิกของเครื่องมือ นะครับ ก็จะเป็นรอยข้างล่างนะเป็นรอยจิก เป็นเครื่องมือจิก ก็คือของมีคมนะครับ มาประกบเหรียญเนี่ยเหมือนเป็นรอย อันนี้ก็เห็นเกือบทุกเหรียญนะครับ จะบอกว่า ทุกเหรียญเลยก็ไม่มั่นใจว่าก็เราไม่ได้ผ่านตาเราทุกเหรียญนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นมาก็เห็นทุกเหรียญ นะครับ อันนี้หน้าตาหลวงพ่อยังสวยเลย เหรียญปี19ก็จะประมาณนี้แหละครับเหรียญปี19เนี่ยจมูกก็จะได้ประมาณนี้ไม่มีจมูกโด่งนะครับ จมูกโด่งนี่หายากนะครับ ถ้าโด่งสวยมากก็อาจจะเก๋เลยก็ได้ว่าส่วนใหญ่จมูกหลวงพ่อก็จะอยู่ประมาณนี้เหรียญปี19ก็จะมีสวยกว่านี้แต่ก็จะหายาก นะครับดูภาพ เนี่ยอย่างเงี้ยก็รู้แล้วว่าสวย ครับอันนี้ภาพเหรียญสภาพสวย ยังไม่ผ่านการใช้ แต่เขาอาจจะเก็บรักษาไม่ดีครับตรงนี้จะมีคราบดำๆหน่อย ถ้าใครล้างเก่งก็ล้างได้นะครับล้างได้ แต่ถ้าเป็นผมเก็บมันจะชอบความเดิมๆแบบนี้ อันนี้ก็คือเหรียญเสมาปี19นะครับหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างอำเภอวังน้อยอยุธยา เป็นเหรียญประสบการณ์รุ่นหนึ่งที่ประสบการณ์หนาหูทีเดียว นะครับ ถ้าใครได้ใช้พระหลวงพ่อนี่ก็ จะชอบนะครับก็คือบางที อย่างว่านะครับก็คือบางทีเรา พระที่พอจับต้องได้ในราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ยนะครับ ก็คือในรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยกับหลวงพ่อเนี่ยก็มีพระหลวงพ่อนี่แหละครับที่ราคายังไม่แพง ราคายังพอจับต้องได้นะครับรุ่นเดียวกันก็ราคาไปไกลกันหมดแล้วครับ ทั้งหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี อาจารย์ทิมวัดช้างให้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เนี่ยก็คือเป็นพระ เกจิในยุคเดียวกันนะครับกับหลวงพ่อออดวัดบ้านช้างเนี่ย หลวงพ่อทบอย่างเงี้ยหลวงพ่อ พรหมวัดช่องแค หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม โอ้โหแต่ละพระเกจินี่ก็ เหรียญแต่ละพระเกจิก็ไปไกลกันทั้งนั้นแหละครับมีเหรียญหลวงพ่อออดนี่แหละครับที่พอ จับต้องได้ก็คือยังพอหาเช่ากันได้ แล้วก็พุทธคุณนี่ก็สุดยอดนะครับ พุทธคุณดีมาก ผมใช้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา นะครับอันนี้ก็เอามาแบ่งกันชมนะครับ เอามาชมเอามาเผยแพร่บารมีหลวงปู่นะครับหลวงพ่อออดวัดบัญช้างนะครับ